สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักแฟนคลับทุกท่านกันด้วยฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม 16 มิถุนายน 2564 นะครับ ไม่พลาดกันเลยนะฮะ มาเลยครับมาเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับในการวิเคราะห์นะฮะ ข้อมูลนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทุกงวดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่พูดคุยกันเลยครับผม นะฮะจากการวิเคราะห์วันนี้กันเลย 16 มิถุนายนงวดที่แล้วหลุดเนาะ ใช่ไหมเอ่ย972ครับ45ครับผม น่าจะหลุดนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรท่านใดยังติดตามแล้วก็รับชมงวดนี้อยู่ มาดูกันเลยครับ ก็ถึงจะหลุดนะฮะแต่เราก็ยังสู้นะฮะ16 มิถุนายน 2564 นะครับ รัฐบาล โค้งสุดท้ายนะฮะการวิเคราะห์เป็นเพียงข้อมูลแนวทางนะครับให้ท่านผู้ชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ท่านใดนะฮะคอมเมนต์คำหยาบก็ขออนุญาตบล็อกสถานเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม มาครับเลขไม่เข้าเลขมีเข้ามีหลุดเลยนะฮะ ให้0ครับ09 01 03ครับผม16 17 18ครับ ปิดท้ายกันด้วย08แล้วก็06นะฮะ3ตัววันนี้ก็เลยครับ709 701 703ครับ หลักร้อยให้7ตัวเด่นให้0นะฮะ รัฐบาล โค้งสุดท้ายจบลงไปแล้วนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับร่ำรวยร่ำรวยนะฮะเฮงเฮงเฮงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นะครับขอบารมีพ่อแก่ทั้ง108พระองค์นะครับจงให้ท่านผู้ชมถูกเลขเนาะขอบุญบารมีนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ให้ออก0นะฮะ09 01 03ออกไปเลยครับ08 06นะฮะ ขอให้ออก70ก็ได้ครับล่างออก16 17 18ภายใน3ตัวนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีบ๊ายบายครับผม